สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงอ่าก่อนค่ำเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่โมงนิดๆนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะ เป็นชุดด้ามบ้องนะคะ ชุดเนี้ยเป็นทรงใบอีเน็บนะคะที่ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะ มีมาแค่ห้าเล่มนะคะ ชุดนี้เขาจะเป็นทรงเอ่อ ใบเหน็บที่เล่มใหญ่เนาะเล่มใหญ่มาก น้ำหนักเป็นกิโลเลยค่ะ <laughs> สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มใหญ่บ้างนะคะ เพราะว่าชุดก่อนๆแม่ค้าก็ทำเล่มเล็กไปบ้างเนาะ ชุดนี้เป็นเล่มใหญ่บ้างนะคะเหล็กรางรถไฟวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดไปเนาะ วันนี้มีแค่ห้าเล่มเอง เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นทรงเหน็บเหนือค่ะ หลังตรงแบบนี้เนาะ กว้าง สองจุดหก ค่ะ ยาว สิบสองจุดสอง สันโคน หก มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก หกร้อย กรัมนะคะ เจ็ดร้อยสิ เล่มนี้น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมนะคะ อ่ะ ใช่ <laughs> เล่มนี้น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัม ด้ามจับอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามบ้องเนาะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ ทุกเล่มช่างเขาเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เนาะ เป็นไม้แดงนะคะ แล้วก็ตั้งคมให้ใหม่ค่ะ ดูความคมนะคะ ดูความคมคมหวานมาก เทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งคมให้ใหม่นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่นำไปใช้งานหนักเนาะ เพราะว่าด้ามบ้องแบบนี้ส่วนมากเขาก็นำไปตัดไม้นะคะ ตัดไม้กันเนาะ เพราะว่าด้ามบ้องเขาจะมีความแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ หมดปัญหาในการด้ามแตกด้ามร้าวนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบด้ามบ้องนะคะ เล่มที่หนึ่งต่อไปเล่มสองค่ะ เล่มที่สองก็เป็นทรงเหมือนกันนะคะ หลังตรงค่ะ เป็นทรงใบอิเน็ตนะคะ กว้าง สองจุดเจ็ด ยาว สิบสองจุดสี่ สันโคน หก มิล เล่มนี้น้ำหนักสอง เล่มนี้น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ด้ามจับเท่ากันเนาะ อยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ มันมืดๆไหมอ่ะเอ่อด้ามบ้องเขาก็มีความดำๆมืดๆเนาะไหมคะ ก็นั่งอยู่ที่มุมมืดด้วยสิเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย หันไปมุมไหนก็ <laughs> เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดนะคะ ก็ได้มุมนี้เนาะ แต่ความคมนี่คมกริบแบบนี้แหละค่ะ คมหวานมากเลยอะ่ะ เทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเขาเป็นด้ามบ้องนะไหมคะ ให้ราคาเบาๆนะคะ ชุดนี้ให้ราคาแค่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แถมฝักให้ด้วยค่ะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สามเล่มนี้ค่ะ กว้าง สองจุดเจ็ด ยาว สิบสองจุดหก สันโคน หก มิลค่ะ น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับ ห้า นิ้ว อ่าห้าเล่มนี้นะคะทำมาจากเหล็กรางรถไฟเนาะเหล็กรางรถไฟก็มีความเนื้อเหนียวนะคะ เนื้อเหนียวก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าในวิธีการทำนะคะ เหล็กรางรถไฟเขาค่อนข้างอ่าเป็นเหล็กที่อ่า ทำได้ง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ คมกริบเลยค่ะ เล่มใหญ่เล่มยักษ์นะคะ วันนี้เป็นเล่มใหญ่บ้างเนาะเพราะว่าเล่มชุดก่อนๆไหมคะทำอ่าเล่มเล็กไปนะคะหนึ่งสองสามนะคะ เล่มละแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะเราฝักนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ห้าเขาจะเป็นเล่มยักษ์เล่มใหญ่ หนักมากสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มใหญ่ๆนะคะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่สี่กว้าง สองจุดเจ็ด ยาว สิบสี่จุดสี่ ค่ะ สันโคน เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ น้ำหนักกี่หนึ่งกิโลกรัมด้ามจับก็อยู่ที่ห้านิ้วเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ถ้าน้ำหนักขนาดนี้ไหมคะจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ชุดนี้ไหมคะราคาเล่มนี้ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมฝัก พี วี ซี ให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ไม่ได้ทำบ่อยนะคะสำหรับน้ำหนักหนึ่งกิโลเนาะเพราะว่า วันก่อนมีลูกค้าเขาสั่งน้ำหนักหนึ่งกิโลมานะคะแม่ค้าทำไป ทำให้ลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ช่างเขาก็เลยทำเผื่อด้วยเนาะสองเล่มนะคะ <laughs> ทำเผื่อมาอีกสองเล่ม ลูกค้าสั่งน้ำหนักหนึ่งกิโลนะคะ วันก่อนแม่ค้าส่งไปเรียบร้อยเนาะ ต่อไปเล่มที่เล่มนี้เล่มที่ห้าค่ะ กว้าง สองจุดเจ็ด ค่ะ ยาว สิบห้า นิ้วนะคะ สันโคนเก้ามิลค่ะ น้ำหนักหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลนิดๆหนึ่งกิโลครึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งกิโลอะไรหนึ่งกิโลกับอีกห้าสิบกรัม <laughs> ด้ามจับก็ห้านิ้วเนาะ หนักมากอ่ะสิบสี่เล่มสี่เล่มห้านะคะ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทค่ะ แถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะร้านแม่ค้าเนาะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจค่ะ ชุดนี้ชุดด้ามบ้องใบอีเนบเหล็กรางรถไฟนะคะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ